คุณผู้ฟังเคยเห็นธงปลาคาร์ฟที่อยู่หน้าบ้านกันบ้างหรือเปล่าครับ ธงนั้นมีความเกี่ยวข้องกับวันเด็กที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับ แล้วเขาเกี่ยวข้องกันยังไงเรามาดูกันในตอนนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ วันที่พอดแคสต์นี้จะออกอากาศก็จะตรงกับวันเด็กของญี่ปุ่น ภาษาญี่ปุ่นว่าโคโดโมโนฮิ โคโดโมโนฮิ ซึ่งเป็นวันหยุดประจำชาติที่ตรงกับวันที่ ห้า เดือนพฤษภาคมก็คือ ห้า เดือน ห้า ครับ เป็นส่วนหนึ่งของ Golden Week ที่ญี่ปุ่นนั่นเอง แล้วก็เป็นวันสุดท้ายของ Golden Week ด้วยครับ มีความสำคัญยังไงก็คือเพื่อเคารพลักษณะนิสัยของเด็กแล้วก็ฉลองแก่ความสุขให้เด็กๆครับ วันเด็กหรือว่าโคโดโมโนฮินั้นแรกเริ่มเขาเรียกว่าดังโกโนเซกุ ดังโกโนเซกุ ซึ่งเป็นหนึ่งในเทศกาล ห้า เทศกาลประจำปีของญี่ปุ่นครับ ดังโกโนเซกุเนี่ยจะฉลองวันที่ ห้า เดือน ห้า ตามปฏิทินของจีน แล้วพอญี่ปุ่นปรับปฏิทินมาใช้แบบปัจจุบันเนี่ย เขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นวันที่ ห้า เดือน ห้า เหมือนกัน ก็คือเดือนพฤษภาคมครับ โดยเปลี่ยนมาตั้งแต่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ครับ วันเด็กนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นวันเด็กผู้ชายด้วยครับ เขาเรียกเพื่อฉลองให้แก่เด็กผู้ชายและก็ให้ความสำคัญของบรรดาพ่อๆทั้งหลายครับ ซึ่งวันนี้ก็จะตรงกันข้ามกับวันเด็กผู้หญิงก็คือฮินามัตสึริที่ฉลองไปเมื่อวันที่ สาม มีนาคมครับ สำหรับการฉลองในวันนี้เนี่ยครอบครัวต่างๆเขาก็จะแขวนโคยโนโบริ โคยโนโบริ หรือว่าธงปลาคาร์ฟนั่นเองครับ โดยคำว่าโคย โคยในที่นี้ก็คือปลาคาร์ฟครับ ทำไมถึงต้องเป็นปลาคาร์ฟสงสัยกันไหม ก็เพราะว่าปลาคาร์ฟเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแรงครับ ส่วนที่ต้องเป็นปลาคาร์ฟเนี่ยก็เพราะว่าตามตำนานจีนเนี่ยจะมีปลาคาร์ฟไม่กี่ตัวที่สามารถว่ายทวนน้ำตกได้ การที่ปลาคาร์ฟว่ายทวนน้ำตกเนี่ยเขาก็มีคำภาษาญี่ปุ่นก็คือคำว่า โคยโนทากิโนโบริ โคยโนทากิโนโบริ แปลว่าการว่ายทวนน้ำตกของปลาคาร์ฟครับ ปลาคาร์ฟตัวไหนที่โคยโนทากิโนโบริได้สำเร็จหรือว่าว่ายทวนน้ำตกได้สำเร็จเนี่ยก็จะกลายเป็นมังกรแล้วก็บินขึ้นไปได้บนท้องฟ้า ส่วนธงปลาคาร์ฟของเราเนี่ยถ้าโดนลมพัดเข้าปากเนี่ยก็จะเห็นเหมือนกับปลาคาร์ฟตัวนั้นกำลังแหวกว่ายอยู่ในอากาศหรือว่ากำลังบินอยู่ในท้องฟ้านั่นเองครับ คำว่าโคยโนะทากิโนโบริเนี่ยก็เลยมีความหมายว่าประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยนั่นเองครับ เพราะกว่าจะ ไต่น้ำตกได้เนี่ยก็ต้องใช้พลังงานมากมายเลยเนาะ แล้วปลาคาร์ฟเนี่ยสีต่างๆกันก็มีความหมายที่แตกต่างกันด้วยนะครับ โดยมีสีต่างๆหลักๆได้แก่ ปลาคาร์ฟสีดำจะหมายถึงคุณพ่อ ปลาคาร์ฟสีแดงหรือว่าสีชมพูเนี่ยจะหมายถึงคุณแม่ ส่วนปลาคาร์ฟสีอื่นๆอย่างเช่น สีน้ำเงิน สีเขียว สีส้มเนี่ยก็จะหมายถึงเด็กแต่ละคนในบ้านไปครับ อย่างบ้านผมเนี่ยมีด้วยกันห้าคน ก็ถ้าต้องแขวนธงปลาคาร์ฟนะ ก็จะมีสีดำ สีชมพู หรือไม่ก็สีแดง แล้วก็มีสีน้ำเงินเป็นของผม แล้วก็อาจจะเป็นสีเหลืองของน้องคนแรก แล้วก็สีส้มของน้องคนที่สองอย่างนี้ครับ แล้วนอกจากแขวนธงปลาคาร์ฟแล้ว บ้านไหนที่มีลูกชายเนี่ย เขาก็จะเอาตุ๊กตาซามูไร หรือภาษาญี่ปุ่นว่าโกกัตสึนินโย โกกัตสึนินโย ถ้าแปลตามตรงเนี่ยจะแปลว่าตุ๊กตาเดือนพฤษภาคมนะ นอกจากวางตุ๊กตาซามูไรแล้วบางบ้านก็จะมีไอเทมเยอะหน่อยแบบว่าตกทอดมาจากบรรพบุรุษมา ก็อาจจะตั้งหมวกทหารสมัยโบราณที่เรียกว่าคาบุโตะ คาบุโตะ ซึ่งเป็นหมวกนักรบที่เหมือนกับมีเงาไขว้กันอยู่ที่ข้างหน้าครับ เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแรงแล้วก็ความมีชีวิตชีวาตามขนบธรรมเนียมของญี่ปุ่นครับ นอกจากเครื่องประดับต่างๆแล้ว นอกจากการแขวนธงปลาคาร์ฟแล้ว จะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้เลยก็คือของกินครับ ของกินที่เขาจะกินกันในวันโคโดโมะโนฮิเนี่ย มีอยู่สองอย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือ คาชิวะโมจิ คาชิวะโมจิ เป็นโมจิสีขาวที่ใส่ไส้ถั่วแดง แล้วก็ห่อด้วยใบคาชิวะหรือว่าใบต้นโอ๊คครับ โดยที่ใบคาชิวะเนี่ยไม่ต้องกินนะ เขาแค่เอามาประดับเฉยๆ เพราะเขาเชื่อว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งเรือง ส่วนของกินอีกอย่างในวันนี้ก็คือจิมากิ จิมากิ เป็นข้าวเหนียวหวานๆที่ห่อในใบไผ่แล้วก็เอาไปนึ่งครับ ก็คล้ายๆกับบ๊ะจ่างบ้านเรานั่นเองครับ แล้วถ้าเป็นจิมากิที่ไม่ได้กินในวันนี้เนี่ย ก็จะมีรสชาติแตกต่างไปแล้วแต่ร้านเลยว่าจะเป็นรสชาติยังไง แต่อย่างแบบนั้นเขาก็เรียกว่าจิมากิเหมือนกันครับ และนี่ก็เป็นตอนสั้นๆเกี่ยวกับวันเด็ก โคโดโมโนฮินะครับ เราได้เรียนรู้คำศัพท์อะไรกันไปบ้างมาทบทวนกันหน่อยครับ โคยโนโบริ โคยโนโบริ ธงปลาคาร์ฟ โกกัตสึนินโย โกกัตสึนินโย ตุ๊กตาซามูไรหรือว่าตุ๊กตาเดือนพฤษภาคม คาบุโตะ คาบุโตะ หมวกนักรบสมัยโบราณ คาชิวะโมจิ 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 จิมากิ จิมากิ บ๊ะจ่าง หรือว่าจิมากิ แล้วถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่หนึ่ง คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด สามพันหกสิบห้า คำและสำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์คำอธิบายเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน มาตาไอมาโช สวัสดีครับ